วันนี้นะครับ เรามาหาต้อยติ่งกัน
อ้าว
ต้อยติ่งเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปใส่น้ำนะ
อืม เอาไปใส่น้ำแล้วเกิดอะไรขึ้น
ติดติดติดขี้
เออ ต้อยติ่งจะแตก แตกระเบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
บุกใส่หน้าเสียอับเลยนะ
ใช่ โอ้โห
เอ้า
ต้อยติ่งเยอะมากเลยที่นี่
ที่นี่ที่น้ำติดเล่นใต้ติดเนี่ย
ใช่
ที่น้ำที่ใต้ดินเนี่ย
เป็นดงเลย ฉันอัพชอบต้อยติ่งมาก
มีแม่แม่อยู่ตรงนั้นนะ
ต้องหาต้อยติ่งสีอะไร
ใต้ติ่งสีดำเนี่ย
ใช่
เอ้าใต้ติ่งตรงนี้
เออ เอาสีดำนะลูก
ฮะ
เอาสีดำ
สีดำรูไหน
อ่ะ หาซิมีไหม
จะไปหาตรงนี้ก่อนว่ามีไหม
อืม
ตามไปดูตรงนี้เอ้ามาเจอสามอันเนี่ย
อืม
มาตีตรงเนี้ยมาตีตรงไม้เนี่ยไป
นี่วันนี้เป็นดงต้อยติ่งแบบเยอะมาก
ตรง
เยอะจริงๆ
เดี๋ยว
หายไปไหนล่ะ มันเยอะเกิน เดี๋ยวมามาหาก่อน เมื่อกี้ ต้องยืนมองดีๆ มันมีสีดำๆเยอะมาก
จำจำเลยบ้าง
อ่า นี่นี่เจอละ นี่
ดินตำ
อืม
อันน้ำไม่กินเอาอันนี้อันนี้
โอ้ยนั่นมันสี สีอะไรใช้ไม่ได้
นี่
หยิบผิด
กำลังดีโอ้โห
อ่า นี่ นู่น ใส่ไว้ก่อน เอาอะไรมา ต้อยติ่งนะครับ
ถ้ากิ่งเล็กๆนี่ถ้ากิ่งกิ่งร่วงเนี่ยถ้ากิ่งร่วง
อืม อันนั้นอีก
ตานี่
อืม
ตาไหลเนี่ย
ต้อยติ่ง
สี เอาไปใส่จับอังเลยนะ
อ่า เดี๋ยวเราจะกลับไปใส่น้ำกันนะครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ชอบบ๊ายบาย หันมา <laughs> บ๊ายบาย เออ
เด็กเด็กต้องเรียนดิกินก็เขียวเขียวอัน
เออ ดึงขั้วเขียวๆออกก่อน
อยากให้เอากินก็เขียวเขียวโอ้
เจ็ด เอ้า เอ้ย เอ้ย อู้ ระเบิดเต็ม เอ้ย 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 หมดยัง
วันนี้ลังตาใส่จิ๊ก
เอ้ย
เย้ จริงๆ
แตกหมดแล้ว